สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ใบตองมาอยู่ที่ย่านพุทธมณฑลสายสองนะจ๊ะ มีร้านบะกุ๊ดเต๋อยู่หนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ได้มิชลินมาถึง สี่ ปีซ้อนนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำเครื่องตุ๋นยาจีนของเขาเนี่ยใช้เวลาเกือบ สิบ ชั่วโมงนะ มีตั้งแต่เริ่มต้น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทไปจนถึง สองพัน บาทเลย ยอดขายยิ่งไม่ธรรมดาหลักหมื่นต่อวันกับร้านร้านนี้เลยเทียนเหล็งบะกุ๊ดเต๋และไฮไลท์เด็ดก็คือเจ้าของร้านกับครอบครัวเคยผ่านเหตุการณ์เฉียดตาย รอดตายราวกับปาฏิหาริย์มาแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ตามไปหาเคล็ดลับของเศรษฐีป้ายแดงคนนี้กันค่ะ
และนี่ก็คือเทียนเหล็งบะกุ๊ดเต๋ตั้งอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสายสองเขตบางแคกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งร้านที่เรียกได้ว่าเป็นเซียนเรื่องบะกุ๊ดเต๋เปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบแปด ปีด้วยน้ำซุปสูตรเด็ดจากประเทศมาเลเซียที่ใช้เครื่องยาจีนถึงแปดชนิดเคี่ยวจนได้กลิ่นหอมเฉพาะตัวประกอบกับวัตถุดิบชั้นดีไม่ว่าจะเป็นเห็ดแชมปิญองหน่อไม้ทะเลหรือหอยเป๋าฮื้อก็ใส่กันมาแบบจุกๆจนทำให้ร้านสาขาแรกที่จังหวัดพังงาเนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตกแล้วก็ขยายความอร่อยมาที่กรุงเทพอีกสองสาขา เคล็ดลับขายดีของเขาอยู่ที่อะไรให้น้องใบตองไปสืบกันเลยครับ
สวัสดีค่ะโกดุย
สวัสดีครับ ใช่
ทั้งหมดเนี่ยคือส่วนผสมที่ต้องใส่ในหม้อบะกุ๊ดเต๋ที่ต้ม
ใช่ครับ
ต้มไว้นานไหมคะ
ประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับ
โอ้เป็นสิบชั่วโมงเลยเหรอ
สิบกว่าชั่วโมงเลยใช่
มันมีอะไรบ้างแนะนำหนูหน่อยได้ไหมหน้าตาแปลกๆเหมือนกันนะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ได้เลยครับ นี่ คือตัวเสกตีฮะโตเต๋าหวยซัว
ห่วยซัว
ตังกุยนี่เขากี้
เกากี้
ปักขี่ชุนเกียงเงียกเต็ก
อันนี้ อะไรแพงสุดในนี้
นี่ไงตัวเป๋าฮื้อเป็นเป๋าฮื้อเม็กซิโกแพงมากเลยครับอยู่ในชุด
นี่คืออ๋อ
สองพัน
อ่า
นะ
อ๋อคือบะกุ๊ดเต๋ของร้านโกดุยอ่ะมีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่เบิ้ม
นี่อยู่ ใช่ สองพัน
ถ้า สองพัน แปลว่าจะได้เป๋าฮื้อเม็กซิโกด้วย
ใช่ครับถ้าเป็นไซส์เล็กก็คือชุดหนึ่งร้อยแปดสิบกระดูกหมูหัวใจเส้นจี้ตับกระเพาะห่มู
อ๋อค่ะ อ่า นี ก็ก็เห็ดต่างๆค่ะ
แล้วก็เห็ดต่างๆแชมปิญองเห็ดหอมเห็ดเข็มทอง
และก็ฟองเต้าหู้คือหม้อเล็กอ่ะก็ได้ประมาณนี้จุกๆอยู่แล้ว
ฟองเต้าหู้ใช่ ใช่ครับสมมติว่าถ้าชุดสามร้อยห้าสิบมาสองคนเอ็นแก้วนี่มันจะมีเอ็นแก้วขึ้นมา
อ่า ค่ะ อ๋อเอ็นแก้วอ๋อ
ชุดห้าร้อยห้าสิบหลักๆเลยก็คือกระดูกหมูเอ็นแก้ว
กระดูกหมูแหละ ค่ะ และ
ขาหมู
อ๋อนี่ขาหมู
ใช่ชุด หนึ่งพันทีนี้มาชุด
นี่มาแล้ว
หนึ่งพันที่ก็คือหน่อไม้ทะเลอยู่ในชุด
ค่ะ
หนึ่งพัน
ก็เพิ่มหน่อไม้ทะเลไป
ใช่ครับแล้วทีนี้ก็เป็นชุดสองพันที่เราได้คุยกันเมื่อกี้
สองพัน ค่ะ พวกยาจีนอย่างเงี้ยค่ะสั่งมาจากที่ไหนคะ
ปีนังครับ
ตัวบะกุ๊ดเต๋เองเนี่ยจริงๆมันเป็นอาหารจากทางไหน
มาเลของพี่ดูนี้คือสูตรมาเลก็คือตัวยาของเราเนี่ยมากกว่าของสิงคโปร์สิงคโปร์นี่เขาจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
น้ำใสแต่ของพี่ดุยเนี่ยจะเป็นน้ำข้นตัวยาจะเยอะแต่ตัวยาไม่ฉุนนะ ตัวยากลมกล่อมนะใช่
ค่ะ ถึงขั้นว่าได้มิชลินถึง สี่ ปีซ้อน อย่ารอช้าเลย อยากรู้แล้วความพิเศษของบะกุเตที่เนี่ยมันแตกต่างยังไง เพราะขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์งั้นเดี๋ยวเราลงไปต้มเครื่องยาจีนกันก่อนเลยไหมเฮีย
ครับผม ครับผม
ไปไปลุยค่ะ
ครับ จัดไปครับ
แหม เล่นขอสูตรกันตรงๆแบบนี้เลยนะน้องใบตองแต่โกดุยก็ใจดีใจดียอมเปิดสูตรกันให้เห็นๆซึ่งขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงบ้างนั้นกลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้งเรายังอยู่กันที่ร้านเทียนเหล็งบะกุ๊ดเต๋ร้านที่โกดุยบอกว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ตอนนี้ก็ได้เวลามาเปิดสูตรเด็ดการทำน้ำซุปยาจีนกันแล้วล่ะครับซึ่งวิธีการทำและเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้างนั้นเราตามน้องใบตองบุกเข้าครัวไปทำกันเลยครับ
พวกยาจีนทั้งหมดที่เราคุยไปเมื่อสักครู่ก็จะลงหม้อใช่ไหมคะเฮีย
เริ่มเลยครับ
ช่วยกันใส่เลยนะ
เอาเลย
แล้วมีเครื่องปรุงอื่นๆด้วยไหมคะ
นี่เครื่องปรุง
อันนี้คือ
เม็ดผักชีพริกไทยดำ
พริกไทยค่ะ
เกลือน้ำตาลบะกุเตเนี่ยมันที่ต้องใช้เวลาสิบกว่าชั่วโมงเนี่ย
อืม
ถ้าเราใช้ไฟแรงไปมันก็ไม่
มันจะไหม้
มันไม่ใช่ไหม้ไปเร่งไฟมันเยอะน้ำลดยามันจะออกพอยามันออกปั๊บมันจะขมเช้าขึ้นมาพี่ดุยก็ต้องต้มอีกอุ่นเช้าอุ่นเย็นนะ
อ๋อ อืมแล้วทำหม้อใหญ่ขนาดนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้เยอะแค่ไหนคะเฮีย
เกือบสองวันนะครับประมาณสองวัน
อ่า ใหญ่สุดขนาด สองพัน บาทอะอยากรู้ว่ามันต้องใส่ยังไงแล้วมันใหญ่เยอะขนาดไหนใส่อะไรยังไงบ้าง
เริ่มจากกระดูกหมู ขาหมู เป็นแก้วเทลงไปได้เลยนะ
กระเพาะหมูวันนี้ก็คือสุกแล้ว
เพราะหมูสุกแล้วครับเห็ด
เห็ดนะคะสองเห็ด
ครับ
แล้วทำไมตัวกระดูกหมูกับตัวกระเพาะเนี่ยเราถึงต้องต้มเอาไว้ก่อนนะคะ
ถ้าเราไม่ต้มไว้ก่อนมันต้องใช้เวลาเพราะมันเหนียว
อ๋อเวลาเสิร์ฟก็คือเสิร์ฟในหม้อดินอย่างนี้เลยแปลว่าเราต้องเผาหม้อที่ใส่ให้ร้อนตลอด
ใช่จ้ะ
อันนี้คือน้ำซุปยาจีนที่ตุ๋นเอาไว้สิบชั่วโมงนะคะ ดูสีสิเข้มข้นมาก นี่ เสร็จปั๊บเราก็เทลงไปในหม้อดินเลยไหมคะ
ไม่ครับเราต้องมา
ต้องต้มก่อน
ต้มก่อนจ้ะ
อืม
เสน่ห์ของหม้อดินเนี่ย
อ่า
มันจะเก็บความหอมแล้วก็เก็บความร้อนเอาไว้
ความร้อนอ่า ระหว่างที่เรารอเฮียเตรียมก็มีนี่ค่ะฟองเต้าหู้กรอบกรอบแก้มนะคะกรอบฟูเคี้ยวเพลินหิวแล้วรอเฮียต้มไม่ทันหรอกขอกินก่อนนี่เลยฟองเต้าหู้กรอบกรอบแก้มนะคะกรอบฟูเคี้ยวเพลินเพราะว่าเขาเนี่ยทำมาจากฟองเต้าหู้นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันทอดแล้วก็อบรีดน้ำมันจนนี่ค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วนะคะมีสองรสชาติให้เลือกนะมีทั้งรสปาปริก้าแล้วก็พิซซ่าชีสไข่เค็มเขามีโปรโมชั่นเด็ดๆสี่ถุงแถมฟรีอีกหนึ่งถุงได้เป็นห้าถุงจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสั่งได้ที่ Shopee Lazada นะคะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยฝากไว้ด้วยนะคะฟองเต้าหู้กรอบกรอบแก้มกรอบฟูเคี้ยวเพลินอร่อยจังเฮียกินไหมอ่ะเฮียถ้าอยากได้รีบๆสั่งนะโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นจ้า
อร่อยอร่อย
อืม อู้ ซูซ่ากลิ่นเครื่องยาจีนคือหอม
ครับผม ครับผมนี่เลยใส่เครื่องในตับใส่เลยจ้ะ
ตับใช่ไหมคะ ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
อ๋อมันสุกง่ายใช่ไหมเครื่องในต่างๆอันนี้เห็ดนะคะ
ใช่จ้ะ นี่เลย เห็ดเข็มทอง
เห็ดลงไป
ใส่ได้เลยใส่ได้
เต้าหู้ แล้วก็ผักโรยก็คือใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยตัวเด็ดของที่ร้านนะจ๊ะ
นี่คือ
เป๋าฮื้อ
เป๋าฮื้อใส่หมดนี่เลยเหรอ
เป๋าฮื้อใส่มาเลยจ้า
หมดนี่เลยเหรอ
หมดเลยจ้า
หูเยอะมากเก๋ากี้ปิดหน้าใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วนะคะบะกุ๊ดเต๋ชามใหญ่
เรียบร้อย
สองพัน บาทเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ
ได้เห็นขั้นตอนการทำไปสักขนาดนี้เรียกว่าใช้วัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยคุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยนะครับโกดุยซึ่งรสชาติจะอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์อย่างที่โกดุยบอกไว้หรือเปล่าคงต้องให้น้องใบตองพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษพี่ปุ้ยพี่มนต์วันมาช่วยพิสูจน์กันหน่อยแล้วล่ะครับ
อันนี้คือหม้อใหญ่
ค่ะ
สองพัน บาทสองพัน
อืม
เนี่ยคือมีเป่าฮื้ออยู่ในนี้ด้วยแต่จริงๆเขามีตั้งแต่ไซส์เล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะเราจะทานกับเครื่องเคียงต่างๆเลือกได้จะเป็นข้าวสวย
อ๋อ อืม แล้วแต่ใช่ไหม
จะเป็นเส้นหมี่ซั่วหรือว่าปลาท่องโกก็ได้
อ่า
ไม่เคยทานกับปลาท่องโกเลยอะ
ก็ลองสิลูก
ได้ไหมหนูลองนะอะ
ลองเลยค่ะอันนี้คือหมูใช่ไหมคะ
หมูค่ะ
อันนี้ที่หนูทำถ้วยเมื่อกี้จะ
ใช่ค่ะกินเหมือนโจ๊กเลยจุ่มค่ะ อุ้ยอร่อยจริงอุ้ย
อร่อยไหม
เราต้องบอกเป็นแบบมิติใหม่มากเลยน้ำซุปอะ หอมสมุนไพรยาจีนถูกพริกไทยนิดนึง
ใส่เครื่องเต็มเนาะ
ปกติเวลาเรากินเครื่องตุ๋นยาจีนอะมันจะแอบขมปลายนิดนึงแต่อันนี้มันไม่ขมแล้วเฮียก็มีเคล็ดลับในการต้มกระดูกหมูคือเปื่อย
ใช่ อ่ะ มาก
เปื่อยนุ่มแทบจะละลายในปาก
แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
นี่
พอประกบปากก็ละลายเลยนี่เหมาะสำหรับคนวัยนี้มากเดี๋ยวชิมเป่าเฮอก่อนเป่าเฮอก็ดูสิ
โหประกบปาก นี่คือเอ็น
อืม
คือสาเหตุที่ที่เฮียแกเผาหม้อมาเนี่ยมันทำให้ตัวน้ำซุปมันร้อนตลอดเวลาด้วยพี่ปุ้ย
อ๋อค่ะ
นี่เป่าฮื้อ บางทีก็สงสัยว่าตกลงเป่าฮื้อเป่าฮื้อ
อร่อยจังเลยค่ะเฮีย
หนูได้คนเดียวเลยอ่ะพี่ปุ้ยเขินเปลี่ยนจากเป่าฮื้อเป็นหน่อไม้ทะเลเนี่ยก็จะเป็นไซส์
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท
อร่อยทั้งคู่เลย
ว้าอร่อย
อร่อยจริงค่ะ
หน่อไม้ทะเลเด้งเด้งเหมือนเหมือนกินเห็ดโอ้อร่อยกินแล้วรู้สึกแบบสุขภาพดีอ่ะพี่ปุ้ยอันนี้คือกระเพาะ อืมไม่เหนียวเลยเพราะว่าผ่านการตุ๋นมาแล้ว
กินอย่างเดียวเลย อืมไม่หยุด
เห็ดแชมปิญองอร่อยมาก
วัตถุดิบดีมากเลยนะคะอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากอยากให้มาลองหนูว่าพี่ปุ้ยน่าจะอิ่มแล้ว
อ่ะยังไม่อิ่มหรอกค่ะแต่เดี๋ยวไปทานตรงนู้น
เดี๋ยวพี่ปุ้ยรอก่อนนะอย่าเพิ่งกลับนะเรามีเรื่องต้องคุยกัน
จ้าจ้าจ้า อ่าโอเค
โอเคหนูทานต่อก่อนหม้อนี้หนูยึด
หนูต้องกินผักด้วยนะอืมเข้ากันดีดี
อ๋อเหรอต้องใส่ลงไปโอเคเริ่ม
ค่ะ
อร่อยจนหยดสุดท้ายขนาดนี้ถึงว่าทำไมทำไมลูกค้าต่างก็ติดอกติดใจจนทำให้ร้านเทียนเหล็งบะกุ๊ดเต๋มีชื่อเสียงโด่งดังสามารถขยายได้ถึงสามสาขาแต่กว่าจะขายดีได้แบบนี้ใครจะเชื่อล่ะครับว่าเส้นทางชีวิตของโกดุยเริ่มมาจากการขับรถตู้นำเที่ยวแล้วก็มีเหตุพลิกผันทำให้ต้องหันมาเปิดร้านขายบะกุ๊ดเต๋แต่ก็กลับไม่เป็นอย่างที่คิดยอดขายไม่พอกับรายจ่ายถึงขั้นไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงให้โกดุยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สมัยก่อนโกดุยทำอะไรอยู่อะ
ผมขับรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยว
อ่าที่ไหนคะ
ที่ภูเก็ตฮะภาวะต้นทุน
ค่ะ
แล้วก็คนเขาก็ซื้อรถตู้กันมาการแข่งขันซื้อมาเยอะจุดนั้นน่ะผมเลย
การแข่งขันเนาะ
มีความคิดว่าผมต้องทำอะไรเพิ่มละเดิมทีผมเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วผมได้รู้จักกับเป็นคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนนี่แหละพอเขาทำบะกุเต๋ผมก็ว่าเออโกบะกุเต๋โกอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยช่วยสอนให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะก็เหมือนจะไปขอสูตรเขา
ใช่ใช่ใช่
อืมก็เลยคิดว่าจะเปิดเป็นร้านขายบะกุเต๋เลย
ใช่ฮะ
ตอนแรกเปิดร้านอยู่ที่ไหนคะ
ผมแรกๆเปิดอยู่สามแยกนาคาที่จังหวัดภูเก็ตตอนนั้นเป็นร้านหลังคามุงจากเลย
ที่ภูเก็ต เป็นเพิงเพิง
ใช่
แล้วเอาทุนในการเปิดร้านมาจากไหน
ส่วนหนึ่งรายได้มาจากรถตู้ส่วนหนึ่งคุณคุณแม่ผมเขาก็ช่วยเหลือผม
อ่า
สมัยนั้นก็ประมาณสองแสนบาทได้นะก็ก็พอสมควรอยู่นะค่อย
พอสมควรอยู่นะ เปิดร้านมาเป็นยังไงบ้างวันแรก
ๆโอ้โหมาวันแรกฝนตกเลยคนไม่รู้จักเขาถือศีลกินเจภูเก็ตด้วย
ค่ะ อ๋อ
คุยกับภรรยาผมเฮ้ยเราต้องสู้เราต้องทำ
ไม่ไม่ท้อเหรอคะ
ถามว่าท้อไหมมันก็ท้อนะให้พรตัวเองเสมอว่า
ค่ะ
เราเป็นนักสู้ คำว่าท้อเราไม่มี
คือช่วงแรกๆก็ยังขายไม่ค่อยได้เนาะถึงขั้นว่าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
ทุกวันนี้ยังจำเหตุการณ์ได้ตลอดตอนนั้นลูกสาวผมสี่ห้าขวบเช้าขึ้นมาผมก็บอกเขานะคนที่มาตัดหม้อไฟอ่ะผมบอกพี่ผมขอเวลาสักวันสองวันนะอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจเขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็ยกไปจริงอะไร
ค่ะ เขาก็ต้องตัดตาม
เขาก็ต้องตัดตามหน้าที่ของเขาลูกสาวอยู่บ้านแล้วก็นอนร้อนอะไรเงี้ยกลางคืน
ตามหน้าที่เขา มาพัดลมไม่ไม่เปิดไม่ได้
จุดนั้นแหละที่เป็นจุดที่สะท้อนใจและเป็นจุดที่แบบพลัง
จุดเปลี่ยนชีวิต
จุดเปลี่ยนชีวิต แต่ผมดีอย่างนะผมมีครอบครัวที่ดีผมมีพ่อแม่ที่ดี support ส่วนหนึ่งแล้วก็ให้กำลังใจผมวันที่เราสุขเนี่ยเราอาจจะมีเพื่อนฝูงมากมายแต่วันที่เราท้อเนี่ย
สนับสนุนเออ
มันมีไม่กี่คนเองก็คือคนในครอบครัว
ครอบครัว แล้วขายอยู่ตรงนั้นได้นานไหมคะ
ผมขายอยู่ประมาณหลายปีอยู่นะครับก็มีจุดเปลี่ยนอีก
จุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องย้ายจากภูเก็ตกลับไปพังงา
ใช่
เพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยเขาจะพัฒนาที่ที่เราอยู่
ใช่ครับผมก็คุยกับภรรยาเรากลับมาที่โคกลอยกลับมาที่พังงาดีกว่าตั้งหลักที่บ้านดีกว่า
ตั้งหลักที่บ้านดีกว่า เราก็เอาเงินมาจากการที่เราเอารถตู้ไปขายเหรอ
ใช่ครับ
เปิดแล้วเป็นไงขายดีเลยไหมที่พังงา
มีไม่กี่โต๊ะอ่ะ
เขายังไม่มีใครรู้ถูกไหมค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักแต่ผมก็โชคดีอย่างว่าผมมีฐานลูกค้าเก่าผมที่ภูเก็ต
อ๋อ บอกต่อกัน
ใช่แล้วก็เขามากินมากิน
ค่ะแปลว่าต้องใช้คำว่าอร่อยแบบปากต่อปากจนส่งลูกๆเรียนจบเลย
จบปริญญาตรีคนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนักเรียนจ่าทหารเรืออยู่ที่สัตหีบตอนนี้จบแล้ว
ปริญญาตรี ส่งลูกเรียนจบครบทุกคนด้วยบะกุ๊ดเต๋ที่ทำขายอ่ะโหน่าภูมิใจเหมือนกันนะทีนี้เหตุการณ์เหมือนจะไปได้ด้วยดีก็มีเรื่องที่ทำให้โกดุยกับครอบครัวเกือบเสียชีวิต
บะกุเต ครับ ผมมีคุณแม่ภรรยาก็มีลูกก็ขับไปจากบ้านผมที่โคกลอยเนี่ยมาที่ในเมืองพังงาเนี่ยวันนั้นฝนตกผมจำได้เหตุการณ์นั้นเลยว่าทุกอย่างที่ผมสร้างมานี่นะเฮ้ยมันมันมันไม่มีอะไรมากเลยนะชีวิตเนี่ยคืออะไร
ค่ะ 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 คือสำคัญกว่าทุกอย่างที่หามา
สำคัญในทุกอย่างที่หามาวันนั้นก็คือผมขับแล้วฝนฝนตกผมจอดติดไฟแดงอยู่ มีรถหกล้อเบรกแตกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ขับมาชน ท้ายรถผมอะ
เบรกแตกก็คือมาแรงๆเลย
เบรกแตกมาแบบเต็มๆ
แล้วมีใครเป็นอะไรไหมคะตอนนั้น
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือไม่มีคนเจ็บเลยนะ
แต่กระแทก
อย่างแรง
อย่างแรง
คนที่ขับรถเนี่ยเขาวิ่งลงมาหาผมคำแรกที่เขาพูดในรถเนี่ยมีเด็กที่ใส่เอี้ยมสีแดงหรือเปล่า ผมก็งง
ในรถมีไหม
ไม่มีครับผมคิดว่าไอ้คนขับรถมันตาฝาดมันแย่งกันพูดเลยนะ
บอกว่าเห็นเหมือนกัน
มันแย่งเออมันเห็นเหมือนกัน
ว่าคือเป็นเด็ก
เด็กที่ผูกจุกแล้วก็ใส่เอี้ยมสีแดง
ใส่เอี๊ยะ เหรอ
แล้วก็มากันรถเอาไว้
ยืนขวาง
ยืนฝังเอาไว้ผมก็พูดไม่ถูกนะมันเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะมันก็แบบแต่ในรถไม่คนไม่เจ็บอะไรเลยทั้งที่ลูกผมจริงๆแล้วนั่งหลังสุดเลยนะ
ถ้ากระแทกจากข้างหลังนี่คือกระเด็น
เอาถ้าพูดง่ายๆว่าคอหักอะแต่ลูกผมไม่เป็นอะไรเลย
แล้วเป็นรถบรรทุกหกล้อ
หกล้อใหญ่ด้วยนะผมนึกขึ้นได้ว่าพระหรือเทพองค์นั้นเนี่ยคือสิ่งที่บ้านที่บ้านผมนับถืออยู่แล้ว
ก็คือ
องค์เทียนจ่ายถงจื้อ
เขาเขาบูชากันเรื่องอะไรคะ
เทพเทียนจ่ายถงจื้อคือเป็นเทพแห่งทรัพย์ช่วงถือศีลกินผักภูเก็ตเนี่ยผมจะไปไหว้ที่ศาลเจ้านั้นประจำ
ก็เป็นองค์เทพที่ที่บ้านนับถืออยู่แล้ว
ใช่ครับตั้งแต่ลูกสาวผมอยู่มสอง ก่อนจะถือศีลกินผักลูกสาวผมจะมีอาการสั่นทั้งตัว
ตัวสั่น
ตัวสั่นไม่รู้ป้าเป็นอะไรสั่น
เหมือนเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้หรอคะ
มือเย็นเขาก็คุมตัวเองไม่ได้ผมก็พาเขาเข้าไปที่ศาลเจ้าเนี่ยช่วยดูให้ลูกผมหน่อยลูกผมเป็นอะไร
อืม
เขาก็บอกอ๋อ องค์นี้เขาจะมาอยู่ จะมาอยู่รักษาร่างรักษาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นม้าทรง
ใช่มันมาส่ง
ก็ยังรับหน้าที่เป็นม้าทรงอยู่ในทุกๆปีก็จะไปร่วมในเทศกาลมันเป็นความเชื่อความศรัทธาว่ากันอย่างนี้ละกันแต่ทั้งหมดทั้งมวล
ใช่ใช่ ใช่
โกดุยก็ประสบความสำเร็จกับการเปิดร้านขายบะกุเตมาตอนนี้กี่ปีได้แล้วคะ
ครับ ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โกดุยภูมิใจขนาดไหนจากวันที่บ้านโดนตัดไฟอ่ะ
ผมภูมิใจว่าเด็กบ้านนอกคนหนึ่งผมถือกระเป๋ามาใบเดียวแล้วก็มีเงินอยู่ห้าพันผมไม่รู้จักใครเลยจนทุกวันนี้พอกินพอใช้สิ่งที่ผมพอใจมากสุดดูแลลูกจบทั้งสองคน ได้มีการงานความภูมิใจผมอยู่ตรงนี้
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมกำลังทำธุรกิจร้านอาหารแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เส้นทางระหว่างการเดินระหว่างผมกับคุณเนี่ยไม่เหมือนกันแต่สิ่งต้นทุนที่คุณกับผมจะต้องมีคือความอดทนความขยันและความมุ่งมั่นอย่าไปท้อในชีวิตครับ
สุดท้ายโกดุยฝากร้านหน่อย
ร้านเทียนเหล็งบะกุเตมีพุทธมณฑลสายสองพุทธมณฑลสายสี่จังหวัดพังงาที่โคกกลอย
วันนี้ขอบคุณโกดุยมากๆเลยนะคะอร่อยมากสุดยอดเลย
ครับยินดีครับ